แกะเก้าสูตรลับความคิดของนักสร้างสิ่งใหม่ใน Silicon Valley ศูนย์กลางแห่งนวัตกรรมของโลกครับ วันนี้เทมจะเอาบทเรียนจากหนังสือ The Venture Mindset มาเล่าสู่กันฟังครับ ไปฟังกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมเทมส์เจ้าของเพจ thinkต่าง และนี่คือ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast นะครับ Podcast ที่ช่วยคุณรื้อค้นและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตครับ วันนี้อยู่กับเทมส์เหมือนเดิมครับ ผู้เขียนหนังสือเป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้นะครับ แล้วก็เมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านั่นเองนะ วันนี้เราเอาแนวคิดนะครับจากหนังสือที่เราชอบมากๆเล่มหนึ่งในปีนี้เลยนะครับ ชื่อว่า The Venture Mindset นะเนาะมาเล่าสู่กันฟังครับทุกคนก็ต้อง recap ก่อนอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเทมทำงานในด้านของการสร้างนวัตกรรมองค์กรนะครับ ดูด้านของการทำ New Business แล้วก็สร้างระบบเนาะ Corporate Innovation ทำยังไงให้องค์กรมีแนวคิดมีกระบวนการมีโครงสร้างในการสร้างนวัตกรรมนะครับแห่งอนาคตได้นั่นเองเนาะก็เลยเป็นที่มาว่าเออเราอะสนใจหนังสือเล่มนี้มากนะครับ แล้วก็พออ่านจบแล้วก็โหรู้สึกว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับ ใครจะไปตามหาอ่านกันก็ยินเทมว่าดีมากๆนะ ถ้าเป็นคนที่ สร้างสิ่งใหม่ในองค์กรนะครับ ก็จริงๆหนังสือเล่มนี้นะบอกก่อนว่าเขียนโดยคุณอิลิยานะครับสตรูเบลอฟนะครับ แล้วก็คุณอเล็กซ์แดงเนาะเขียนคู่กันนะครับ สำหรับคำขยายความแล้วกันของ The Venture Mindset เนี่ยนะเขาบอกว่าเป็น how to make smarter bets and achieve extraordinary growth นะครับ ก็คือวิธีการที่จะ วางเดิมพันเนาะแบบชาญฉลาดมากขึ้นอ่าแล้วก็ achieve นะครับ สร้างความสำเร็จนะครับที่เติบโตได้แบบที่ ไม่มีใครทำได้อ่านะเพราะฉะนั้นหลักคิดเนี่ยจริงๆคือมันมาจากคนที่ทำงานใน Silicon Valley นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะกลุ่มคนที่เรียกว่า venturecapital นะหรือว่าบริษัทที่ดูแลในด้านการลงทุนในกลุ่มสตาร์ทอัพต่างๆนะครับ เพื่อมองหาการทำกำไรเนาะแล้วก็การสร้างการเติบโตให้กับ ตัวกองทุนของตัวเองนั่นเองนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วตัวหลักคิด คือถึงถึงจะบอกว่าเป็นหลักคิดของ venturecapital นะ แต่ว่าแนวคิดนะครับมันเหมาะสำหรับคนที่จะต้องสร้างสิ่งใหม่มากๆ แล้วก็คนที่เป็นสตาร์ทอัพนะครับที่อยู่ใน Silicon Valley ทุกส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถือว่าเข้าใจหลักคิดนี้กันหมดนะ เพราะว่า Venture Capital คิดยังไงนะครับ ตัวสตาร์ทอัพนะครับก็ต้องอาจจะต้องคิดให้มันสอดคล้องกันโดยเพื่อให้รู้ว่าบริษัท vc เราเนี่ยเขามองหาอะไรกันอยู่ เช่นเดียวกันนะครับกับฝั่ง Corporate เนาะก็เทมอยู่ Corporate ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่สร้างของใหม่ใน corporate นะครับก็ต้องเข้าใจเนาะแนวคิดแบบนี้เหมือนกันไม่งั้นเราอาจจะ หลุดขบวนก็ได้นะว่าเอ้ยเราสร้างของใหม่ถูกผิดวิธีแนวคิด mindset เราได้ไหมนะอะไรแบบเนี้ยนะครับหนังสือเล่มนี้ก็จะให้คำตอบกับคนที่เป็นนักสร้างของใหม่ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะโดยที่เอา แนวคิดจากศูนย์กลางนวัตกรรม หลักๆของโลกอย่าง Silicon Valley เนี่ยมาบรรจุนะครับเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้เนาะเป็นไงขายขนาดนี้แล้วเนาะใครใครเป็นนักสร้างของใหม่แล้วน่าจะต้องไปหามาอ่านกันนะครับโอเควันนี้นะครับสิ่งที่จะมาเล่าให้ฟังเนาะก็จริงๆเป็น สรุปไฮไลท์ของหนังสือแล้วกันคือจริงๆแล้วเนี่ยคุณอิริยาเนี่ยเขาก็พูดถึง เก้า principle หรือว่าเก้าหลักการนะครับสำคัญเนาะสำหรับ การที่คุณจะมีวิธีคิดแบบนักสร้างของใหม่อะนะซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็ต้อง อธิบายคำนิยามของคำว่านักสร้างของใหม่ก่อนแล้วกันนะครับหรือว่า venture เนาะคือจินตนาการง่ายๆว่าการที่เราทำของใหม่ใช่ไหมครับสร้างนวัตกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือมันไม่ใช่คุณทำหนึ่งอย่างแล้วมันก็สำเร็จเลยอะมันเป็นไปไม่ได้นึกออกไหมถ้าเอาจากสถิติแล้วกันนะครับก็คือมันมีผลวิจัยอันหนึ่งแล้วกันจาก Financial Times นะครับซึ่งมันไม่ได้อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะแต่ว่าเทมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับชื่อว่า The Unicorn Within นะ The Unicorn Within ก็เป็นหนังสือที่พูดถึงวิธีการสร้าง internal innovation team นะหรือว่าคุณอาจใช้คำว่า venture builder อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเขาพูดอย่างนี้ครับว่าในสถิติที่มันเคยสะสมมาเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นสตาร์ทอัพทั่วๆไปแล้วกันเนาะโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าเพราะฉะนั้น มีร้อยสตาร์ทอัพมีร้อยไอเดียแล้วกันเนาะสำเร็จสิบเอ็ดอ่าอันนี้คือผล สถิตินะครับ อ่ะแต่ถ้าคุณเป็นสตาร์ทอัพที่ดันไปอยู่ในการดูแลแล้วกันเนาะได้รับการสนับสนุนการคอย incubate นะครับคอยพัฒนาเนี่ยจาก คนที่เป็นกลุ่มเขาเรียกว่า accelerator แล้วกันเนาะผู้ที่คอยเร่ง กระบวนการทำให้คุณเข้าใจความระบบการสร้างนวัตกรรมแนวคิดของสตาร์ทอัพอะไรเงี้ยครับ โอกาสสำเร็จคุณจะเพิ่มเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่กลับกันนะถ้าคุณเป็นสตาร์ทอัพที่อยู่ภายในองค์กรอ่านะคือเกิดจาก corporate innovation ภายในองค์กรเป็น internal อ่าหรือเป็น อ่า corporate incubator นะครับเป็นเป็นทีม venture builder ข้างในขององค์กรเนี่ยนะครับสร้างจากข้างในเนี่ยนะครับโอกาสสำเร็จคุณจะเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ เออเพราะฉะนั้นนะครับจากสถิติเหล่านี้นะ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็บ่งบอกได้ชัดเจนนะว่าคุณถ้าคุณสร้างเป็นคนที่อยากสร้างของใหม่จริงนะครับคุณจะต้องเจอความล้มเหลวเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเป็นนักสร้างของใหม่แล้วเราคาดหวังว่าเอ้ยทำอย่างเดียวแล้วสำเร็จเลยแล้วก็ทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับโอเคเนาะอันนี้คือพยายามที่จะจูนให้เห็นว่าเวลาคนสร้างของใหม่เนี่ยจะเจอความท้าทายพวกนี้ครับแล้วก็ คุณอาจจะต้องล้มหลายครั้งแล้วก็ ต้องมีความ อดทนต่อความล้มเหลว แล้วก็มองมันเป็นการเรียนรู้ให้ได้นะครับ ทีมอื่นในองค์กรอาจจะ celebrate success กันเนาะ ยินดีกับความสำเร็จ โอ้ คนนั้นทำสำเร็จนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าทีม innovation เนี่ย บางทีเราอาจจะต้อง celebrate failure นะ celebrate ความล้มเหลวของทีมก็ได้นะ นึกออกไหมครับ ซึ่งแนวคิดมันอาจจะมีมีความแบบ ตรงข้ามกับคนที่ทำงานในฝั่งแบบทำงานปกติอะเออมันมันคิดกันไม่ไม่ไม่ค่อยเหมือนกันอ่าโอเคไหมอันนี้คือพื้นฐานเบื้องต้นที่อาจจะอยากแชร์ให้ฟังแล้วกันนะครับ คราวนี้กลับมาที่ตัว หนังสือแหละนะว่าในหนังสือเล่มนี้นะครับก็คุณอิเลียเขาสรุปมาให้แหละว่า ถ้าคุณอยากจะเป็นนักสร้างของใหม่นะเป็นคนที่สร้างความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ได้นะครับ คุณต้องมี เก้า หลักการนะครับ แบบนี้เนาะเพื่อเป็นนักสร้างของใหม่ที่ดีได้นะครับในเรื่องของ mindset นะครับ เดี๋ยวเราจะไปด้วยกันทีละข้อแล้วกันเนาะก็ recap ก่อนว่าจริงๆทั้ง เก้า mindset เนี่ยนะครับ คือถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเรียง mindset นะครับตามกระบวนการ ในการ ประเมินธุรกิจเนาะการ สร้างธุรกิจนะครับหรือแม้กระทั่งการขับเคลื่อนธุรกิจ แล้วก็การ exit เนาะการขายธุรกิจทิ้ง หรือว่าการสร้างให้ โอกาสทางการเงินเนี่ยมันสูงขึ้นนะซึ่งจริงๆมันจะค่อยๆไล่มา ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่ง สร้างธุรกิจจนกระทั่ง exit ธุรกิจนะครับโอเคไหมเดี๋ยวเราจะไปกันทีละข้อนะครับข้อที่หนึ่งนะครับจริงๆแล้วเป็น mindset ที่เกี่ยวกับเรื่องของ business model นะหรือว่าเอาจริงก็เอาเป็นเรื่อง business ละกันเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับคุณอิริยาบอกงี้ครับว่า home runs matter strike out don't นะครับก็ พูดง่ายๆอย่างนี้ครับว่า เวลาเรานึกถึงการตีเบสบอลเนาะนะคือ คนที่เป็นนักตีเนี่ยนะครับ batter เนี่ยนะครับเราก็ต้องพยายามที่จะตีให้มันโฮมรันให้ได้ถูกไหมเพื่อที่มันจะได้ ความได้ได้สกอร์เยอะๆอ่านึกออกไหมฮะซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะตีโฮมรันได้เนี่ยมันไม่เยอะหรอกแต่ว่าพอเราตีได้แล้วปุ๊บเนี่ยเราจะได้คะแนนเยอะขึ้นมาทันทีนะครับคนที่เป็นนักคิดนะเป็นนักสร้างของใหม่ใน Silicon Valley ทุกคนนะครับจะคิดแบบโฮมรันเสมอนะครับพูดง่ายๆว่า กล้าเสี่ยงเนาะกล้าที่จะ bet นะ สิ่งเล็กๆหลายๆสิ่งนะครับไม่ได้ยึดติดว่าต้องทำสิ่งเดียวแล้วประสบความสำเร็จเลยอ่าก็จะคล้ายๆกับที่ทำเกริ่นไปตอนแรกนะว่าตัว success rate ของในแต่ละสตาร์ทอัพในแต่ละ บริบทเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ success rate อะไรแบบเนี้ยนะครับเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นแบบเนี้ยคุณคุณต้องการที่จะเพิ่มอัตราความสำเร็จอ่ะคุณก็ต้องเพิ่มจำนวนครั้งที่คุณ ลงมือทำไปเรื่อยๆเหมือนคุณอยากถูกหวยอ่ะคุณก็ต้องซื้อหวยทุกครั้งนึกออกไหมครับเพื่อเพิ่มอีความถี่ที่คุณจะได้ไอ้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ้ แปดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ความสำเร็จเนี่ยคุณก็ต้องซื้อบ่อยๆเพื่อให้มันเกิดละโอกาสที่คุณจะได้ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลายๆครั้งเหมือนกันเลยนะครับการที่คุณจะเป็นนักสร้างของใหม่คุณก็ต้อง make small bets เนาะหลายๆครั้งนั่นเองกล้าเสี่ยงแล้วก็เรียนรู้จากทุกความล้มเหลวนะเพราะว่าเวลาเรา bet small หลายๆครั้งแน่นอนครับมันมันมัน fail ตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแบบที่บอกตะกี้คุณก็ต้องเรียนรู้จากความล้มเหลวได้นะครับ Venture ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับก็จะ คิดถึงโอกาสที่เขาจะตีโฮมรันได้เนาะหรือว่าได้ผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่ว่าเขาก็จะค่อยๆวางเดิมพันไปเรื่อยๆนะเล็กๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็คาดการณ์ถึงความล้มเหลวเอาไว้นะ take จริงๆมันคือ calculated risk เนาะคือการที่คุณจะ เล่นหวยนะคือเปรียบเทียบให้เห็นภาพคือเล่นหวยแล้วกันนะครับถ้าคุณจะเล่นหวยเนี่ยคุณก็ต้องซื้อในปริมาณเงินที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณโอเคกับมันเนี่ยมันไม่ใช่เอาไปทีเดียวแล้วทุ่มหมดตัวแบบนี้แล้วคุณซื้อหวยรอบหน้าไม่ได้คุณก็ชีวิตจบสิ้นแล้วนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเหมือนกันนะ small bet จ่ายเงินไม่เยอะนะควบคุมความเสี่ยงแต่ว่าถ้าได้แล้วจะได้อย่างมหาศาลอ่าเมื่อชนะก็จะชนะอย่างมากนะครับนี่คือ mindset อย่างแรกเลยนะครับคือ เอ่อเราอาจจะคิดว่าการลงทุนเล็กๆพวกนี้นะคือถ้าไม่ลงทุนก็ไม่เป็นไรนี่ก็ก็ก็ใช้เงินนิดเดียวเองสมมุตินะครับมีควบคุมเงินความเสี่ยงอะไรไปแล้วเนี่ยหรือบางคนไม่ชอบความเสี่ยงเลยอะไรเงี้ยก็คือบางคนอาจจะมองว่าเป็นการซื้อหวยปล่อยเงินทิ้งไปไปเรื่อยๆเปล่าๆเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคนที่เป็นนักสร้างของใหม่แบบสุดๆสุดโต่งอะไรเงี้ยโดยเฉพาะ vc เนี่ยนะฮะเขาอาจจะไม่คิดแบบนั้นเขาอาจจะคิดว่าไอโอกาสเล็กๆเหล่านี้ถ้าคุณไม่ลงอ่ะคือคุณพลาดโอกาสที่คุณจะได้ผลตอบแทน หนึ่งพัน เท่าอ่าอะไรแบบเนี้ยเลยนะครับนี่คือข้อที่หนึ่งนะครับ สร้าง small bets หลายๆครั้งเน้นไปที่การสร้างผลตอบแทนสร้างโอกาสที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับแล้วก็ล้มเหลวได้นะไม่ใช่ว่าจะคิดว่าล้มเหลวไม่ได้อันนี้ไม่ใช่แนวคิดเลยของคนที่เป็นนักสร้างของใหม่นี่คือ mindset ข้อที่หนึ่งนะครับถัดมาครับ mindset ข้อที่สองนะครับจริงๆแล้วมาจากกระบวนการที่เรื่องของการ deal sourcing เนาะคือการหา โอกาสในการลงทุนนะครับคือเขาบอกอย่างนี้ครับว่า ให้เราพยายามที่จะออกนอกกรอบจากความเข้าใจที่เรามีในองค์กรที่เราอยู่นะครับคือไม่ว่าคุณจะอยู่ในผมว่าคนส่วนใหญ่ที่ฟังผมอาจจะเป็นคนที่อยู่ใน corporate ละกันนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ใน corporate เนี่ยพยายามอย่าอย่ามองแต่ว่าไอ้องค์กรหาโอกาสแต่เฉพาะในอุตสาหกรรมที่คุณมีหรือว่าคุณรู้อะไรคุณก็สนใจแต่สิ่งสนใจแต่สิ่งเหล่านั้นเพราะจริงๆแล้วอะครับโอกาสมันไม่ได้อยู่ที่ภายในองค์กรเท่านั้นนะขอใช้คำว่าเท่านั้นแล้วกันมันอยู่ข้างนอกด้วย แล้วมันยังอยู่ในนอก area ที่เราคุ้นเคยอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือการพยายามที่จะไปหา ทำความรู้จักกับ network นะครับอื่นๆที่อาจจะไม่ใช่ network ในที่เรารู้จักอยู่แล้วนะหา network ที่มันมีความหลากหลายให้มากขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่เราควรจะหลีกเลี่ยงเลยก็คือการที่รีบตัดสินนะว่าไอ้ของใหม่ๆเหล่านั้นอ่ะมันไม่เกิดหรอกนะในองค์กรเราองค์กรเราทำสิ่งนี้เท่านั้นสิ่งอื่นเราไม่ทำอะไรแบบเนี้ยไอ้แบบเนี้ยอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจขนาดนั้นเพราะว่าพอมันเป็นของใหม่ที่เราไม่คุ้นเคยนะครับบางทีเราไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งนั้นมันจะสำเร็จไหมแต่ว่าถ้าเราคิดมาแล้วว่าเอ่อคือมันต้องมีหลักการคิดเหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้าเราคิดมาแล้วว่าสิ่งนี้มันยิ่งใหญ่จริงๆอ่ะมันมีไซส์ที่มันใหญ่จริงๆมากพอเนี่ยครับการที่รีบตัดนะว่าองค์กรเราไม่น่าจะทำสิ่งนี้หรอกเนี่ยเท่ากับการตัดโอกาสที่จะทำให้เราได้การสร้างของใหม่สร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้องค์กรไปเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมยกตัวอย่างเรื่องวิศวกรคนหนึ่งแล้วกันนะครับก็วิศวกรคนเนี้ย เป็นวิศวกรที่อยู่ใน Intel ครับทุกคนแล้วก็เขาอยู่ดีเขาค้นพบเหมือนเขารู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ยที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยมันจะสร้างให้องค์กรเนี่ยได้มีโอกาสที่จะเติบโตอย่างมหาศาลมากๆนะครับแล้วก็เป็นเทรนด์มากๆแต่ว่าพอเขาพอเขาเอาไอเดียที่เขาคิดเนี่ยครับไปเสนอให้กับผู้บริหารในประมาณห้าครั้งเลยนะทุกคนปรากฏว่าผู้บริหารบอกว่าเฮ้ยสิ่งนี้เราไม่ทำกันที่นี่เออนะเรามันไม่น่าใช่สิเราที่จะต้องทำเรื่องนี้แล้วก็น่าจะไม่ค่อยเห็นโอกาสเท่าไหร่นะครับจนสุดท้ายเนี่ยแต่ว่าเขายังเชื่อมั่นในไอเดียนี้ของเขามากนะครับเขาก็เลยขออนุญาตนะครับบอกว่าบอกที่ออฟฟิศแล้วก็ขอคุยกับแผนกกฎหมายเลยเนาะว่าเขาขอเอาไอเดียเนี้ยไปทดลองทำข้างนอกนะครับองค์กรก็ไม่ติดอะไรเลยครับทุกคนเพราะว่าองค์กรบอกว่า not invent here นะไม่ได้ถูกสิ่งนี้ไม่ได้ต้องมาถูกสร้างขึ้นที่เนี่ยเออนะเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราจะทำอะไรเงี้ยครับทุกคนรู้ไหมครับว่าไอ้สิ่งเนี้ยที่วิศวกรคนเนี้ยที่อุตส่าห์คิดขึ้นมาแล้วก็เอาไปขออนุมัติและถูกปฏิเสธ ห้าหก ครั้งจนเอาไปทำเองเนี่ยมันคืออะไร มันคือจุดเริ่มต้นของ Apple Computer ครับทุกคนนี่คือเอ่อ personal computer เครื่องแรกของโลกนะครับที่จะบอกว่าของโลกก็ไม่ใช่เอาเป็น personal computer ที่ได้รับความนิยมละกันนะแล้วก็เป็นผู้ปฏิวัติวงการของการทำ personal computer นะครับซึ่งวิศวกรคนนี้มีชื่อว่า Steve Wozniak เป็น co-founder ของ Apple กับ Steve Jobs นั่นเองนะเป็นสาย tech guy เลยคนนี้นะครับเป็นสุดยอดนะ geek เลยทีเดียวนะนี่คือยกตัวอย่างนะครับให้เห็นภาพว่าไอ้ not invented here เนี่ยนะการที่นี่เราไม่สร้างสิ่งนี้กันหรอกเนี่ยมันทำให้บางทีเราพลาดโอกาสอะไรต่างๆในองค์กรออกไปได้มหาศาลเหมือนกันแต่เข้าใจแหละทุกองค์กรมันมี priority ของตัวเองใช่ไหมครับคือมันพูดมันมันพูดเหมือนง่ายใช่ไหมแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วผู้บริหารที่เข้าใจเรื่องของ การสร้างของเก่าให้ดีกับการสร้างสิ่งใหม่ผสมผสานกันไปด้วยไปด้วยเนี่ยนะครับ จะเป็นคนที่ balance นะครับระหว่างของเก่ากับของใหม่เนี่ยไปพร้อมๆกันเสมอ คือเขาคงไม่ได้คิดว่าจะมาทุ่มทั้งหมดกับการสร้างของใหม่หรอกแบบนั้นก็เดี๋ยวมันจะมีโอกาสที่จะของเก่าก็จะเสียหายได้เนาะแล้วก็โอกาสสร้างเงินที่มาหล่อเลี้ยงของใหม่เนี่ยก็จะหายไปนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ได้คิดสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งขนาดนั้น แต่ว่าถ้าคุณมาคิดด้านของใหม่เนี่ยคุณก็ต้องคิดแบบนี้แหละนะครับว่า เมื่อเราโฟกัสมาที่ mindset ด้านนี้ เราก็ต้องพยายามที่จะไม่ปิดกั้นนะครับ แล้วก็รีบตัดสินบางอย่างจนเกินไปนะ นี่คือข้อที่สองนะครับ ถัดมาครับ ข้อที่สามครับ การ screening เบื้องต้นนะครับ หรือว่า initial screening อะเนาะเขาบอกอย่างนี้ครับว่าให้เราเตรียมนะความคิดของเราให้ดีอ่าพูดแล้วเหมือนยังไงนะ เตรียมความคิดของเราให้ดี เอางี้ครับง่ายๆเลยก็คือว่า เราต้องพยายาม เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เราสนใจอยู่เสมอ ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เมื่อเราอยู่ใน ผมไม่รู้ว่าทุกคนอยู่ในอุตสาหกรรมอะไรกันบ้างนะ แต่ว่าผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยน่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละอุตสาหกรรม เราน่าจะเข้าใจกันดีครับว่าเทรนด์ในอุตสาหกรรมของเรา tech นะที่มันมาเกี่ยวข้องหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีโอกาสจะมา disrupt สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันคืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเป็นคนที่เตรียมความพร้อมเรื่องนี้ได้มากที่สุด เราต้องศึกษาเข้าใจมันให้มากที่สุดนะครับ ผู้ที่มีความคิดผู้ที่เข้าใจนะเห็นภาพรวมนะครับ จึงจะเป็นผู้ที่มองเห็นโอกาสได้มากกว่าคนอื่น ถ้าคุณเขาเลยบอกว่าให้คุณเตรียมตัวอยู่เสมอนะครับ ถ้าเราไม่เคยเตรียมตัวอะไรมาเลยเนี่ย ต่อให้โอกาสมาจ่ออยู่ตรงหน้าเราอะครับ เราก็มองไม่เห็นอยู่ดีครับว่าเราจะเอาสิ่งนี้มาใช้ทำอะไรได้นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือต้องเตรียมพร้อมเตรียมตัวอยู่เสมอ ผมเล่าเรื่องนี้นะครับผ่านตัวอย่างจากหนังสืออ่าซึ่งทำชอบมากเหมือนกัน ก็เป็นเป็นชีวิตของผู้ชายที่ เทมให้เป็นไอดอลในชีวิตแล้วกันเนาะก็คือคุณสตีฟจ็อบส์นะครับเป็นเป็น role model ของเทมเลยนะครับ ก็คุณสตีฟจ็อบส์เนี่ยนะคือ ต้องบอกว่าเขาได้มีโอกาสไปที่ศูนย์วิจัยนะ Xerox PARC นะซึ่งต้องบอกว่า Xerox PARC เป็นโคตรศูนย์ อาร์ แอนด์ ดี Innovation ใน Silicon Valley สมัยนั้นเลยนะครับ แล้วเขาก็ไปเห็นสิ่งที่มัน เป็นโอกาสอะอยู่ตรงหน้าเลยอะทุกคนหลาย ๆ เรื่องนะครับ โดยเฉพาะยิ่งสิ่งที่เป็นตัว user interface อ่า graphical user interface นะครับ หรือว่าส่วนประสานส่วนประสานงานผู้ใช้แบบกราฟิกนะเนาะ มันคืออะไรนะ <laughs> พูดแล้วงงมันคือเอาง่ายๆเวลาคุณเปิดคอมมาทุกวันเนี้ยหน้าจอคุณเป็นแบบ มีไอคอนในแต่ละโฟลเดอร์อะไรพวกนี้แล้วคุณก็ลากใช่ไหมครับ delete สร้างโฟลเดอร์ใหม่ลากไปลากมาได้อิสระไอ้พวกนี้คือกราฟิกนะ กราฟิกหมดเลย ซึ่งคอมพิวเตอร์ในสมัยก่อนอ่ะมันไม่ใช่แบบนี้ครับทุกคนมันเป็น text เนาะคือน้องๆรุ่นใหม่อาจจะนึกไม่ออก แต่ว่าทั้งหมดมีแต่โค้ดอ่ะเหมือนคุณเข้าหน้า coding ตลอดเวลาเลยครับ คุณจะพิมพ์ text enter ใส่ อะไรล่ะโค้ดเข้าไปอย่างเดียว แล้วก็เนี่ยมีการประสานงานผ่าน coding เป็น text base เป็นหลักเลยนะครับ แต่พอมี graphical เนี่ยนะ user interface ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันกลายเป็นการปฏิวัติวงการของคอมพิวเตอร์ personal เลยทีเดียว นี่คือสิ่งที่ Steve Jobs เห็นนะ เพราะว่าเขาสนใจแล้วก็โฟกัสกับการทำให้ personal computer ใหม่ๆ ของเขาเนี่ยมันดีขึ้นมานะครับ นี่คือข้อที่สามนะครับ ถัดมาข้อที่สี่นะครับจริงๆ mindset ข้อนี้มาจากการที่เขาเรียกว่าการทำ due diligence หรือว่าการประเมินการซื้อขายหรือว่าการลงทุนนะครับในไอเดียนะหรือว่าในสตาร์ทอัพล่วงหน้านะครับ ซึ่งการทำ due diligence ที่ดีเนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าให้เรา say no หนึ่งร้อยอ่า หนึ่งร้อย times หรือว่าปฏิเสธให้มากกว่าร้อยครั้งอ่าคือพอพูดแบบนี้ก็สรุปง่ายๆนะครับ คือการที่คุณจะปฏิเสธร้อยครั้งได้เนี่ย คือคุณก็ต้องไปหา <laughs> นึกออกไหมคุณก็ต้องไปหาคนที่คุณปฏิเสธให้ได้มากกว่าร้อยครั้งให้ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างแรกที่คุณต้องมีในการที่คุณจะสร้างสิ่งใหม่เลยคือคุณต้องมองหาไอเดียให้มากเข้าไว้นะครับ ไอเดียที่มากก็จะมีโอกาสที่จะได้ไอเดียที่มีความ success rate ที่สูงขึ้นเนาะ คล้ายๆกับตอนแรกนึกออกไหมที่เราบอกว่าโอกาส success แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ เหมือนกันคุณก็ต้องไปหาไอเดียมาให้มากๆไง เพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นนักของใหม่ นักสร้างของใหม่นะครับ ก็ต้องมองหา pipeline หรือว่าท่อส่งของไอเดียใหม่ๆเนี่ยเข้ามาให้เยอะๆนะครับ แล้วก็เมื่อแต่ว่าสิ่งที่ต้องมาควบคู่กันก็คือพอคุณหาของใหม่มาแล้วอะนะขอให้คุณเข้าใจว่าคุณต้องปฏิเสธเยอะๆมากๆเลยอะเพราะในความเป็นจริงแล้วคุณมีไอเดียที่ดีอยู่ไม่เยอะหรอก แต่คุณต้องหาของใหม่มาเสมอเลยนะครับ การเลือกไอเดียใหม่ๆที่เราพยายามไปหามาเนี่ยต้องเลือกอย่างระมัดระวังนะครับ แล้วก็กล้าที่จะบอกว่าไม่เนาะเยอะๆเลยนะครับ อย่ามาเอ่อเห็นความเสี่ยงแล้วไม่ไม่ไม่นึกถึงไม่พูดอะไรเงี้ย คือสิ่งสำคัญคือการพยายามที่จะค้นหา risk factor หรือว่าปัจจัยเสี่ยงออกมาในช่วงของการเริ่มต้นนะครับของการทำหาไอเดียพวกนี้นะของแต่ละไอเดียออกมาให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบดูนะเพื่อตัดสินใจว่าอันไหนไม่เอาไม่เอาไม่เอานะครับ สุดท้ายมันจะเหลือสิ่งที่ให้เราเลือกได้ไม่กี่อย่างหรอก ทีนี้เสริมนิดหนึ่งแล้วกันเวลาพูดถึงการตัดสินใจเลือกไอเดียที่มันเยอะๆมากเนี่ยนะครับ หลายครั้งเนี่ยคือถ้าคนคุ้นเคยกับการทำของน้อยๆอ่ะหมายถึงว่ามีไอเดียอย่างเดียวเราต้องเอาให้สุดทำให้ได้ห้าม fail อะไรอย่างเงี้ยคือคุณจะคุ้นเคยกับการพิจารณา option แค่ สองสาม option ไปพร้อมๆกันนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคุณจะทำการเปรียบเทียบแต่ละ factor อย่างละเอียดเลยนะครับซึ่งเป็นการคิดแบบมันอาจจะโอเคสำหรับในฝั่งที่มันมีการทำงานหรือว่ามีระบบที่มันแน่นอนอยู่แล้วนึกออกไหมครับแต่ว่าพอคุณมาหาทีเดียวร้อยไอเดียอย่างเงี้ยฮะคำถามคือมันเป็นไม่ได้หรอที่เราจะมานั่งสกรีนละเอียดนะหาเปรียบเทียบละเอียดทีละ สตาร์ทอัพสตาร์ทอัพทีละไอเดียเทียบกันทั้งหมดร้อยอันอุเป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดที่คุณควรจะใช้นะครับในการที่จะ เปรียบเทียบทั้งร้อยไอเดียพร้อมๆกันเนี่ยคือ screen out นะหรือว่า filter out หา red flag หาธงแดงอะว่า เรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่ไม่โอเคเลยนะครับไอเดียไหนมีเรื่องที่ไม่โอเคเลยอยู่ข้างใน นะครับแล้วเราตัดไอเดียนั้นทิ้งไป เพราะว่าเราอย่าลืมว่าเราต้องพยายามที่จะไปหาไอเดียเพิ่มอยู่เสมอเลยเหมือนกัน แต่ว่าการที่เราพยายามหา red flag เนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้บ่งบอกเนาะ คือมันมันก็ไม่ได้บอกเสมอไปว่าไอเดียนั้นมันจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะบางทีมันก็จะมีทั้งเรื่องของทีมใช่ไหมทีมที่ดี ไอเดียที่ดี กระบวนการที่ดีอะไรเหล่านี้มาประกอบกันด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ครับจะนำมาสู่ mindset ในข้อที่ ห้า ครับ นั่นคือ กระบวนการเลือกนั่นเองอ่านะ selection criteria นะครับ คือปกติแล้วอ่ะเวลา เราประเมินไอเดียใหม่ๆนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเราประเมินจาก สอง ด้านแล้วกันเนาะ ด้านแรกคือเรื่องของทีม นะ คน ที่มาทำในโปรเจกต์นี้เขาอินไหมนะเขาเขามีความสามารถที่ สอดคล้องกับตัวโปรเจกต์ที่เขาเสนอไหมนะครับ หรือว่าเขามี passion ไหมที่อยากจะทำสิ่งนี้จริงๆไหม เขาเข้าใจ pain point ไหมอ่านะ คือถ้ามันมีคนแบบนี้อยู่แปลว่าเฮ้ยนี่แหละคือ factor ที่หนึ่งนะครับ หรือว่าเรื่องของทีม อันที่สองนะครับ สิ่งที่สอดสิ่งที่ต้องประเมินควบคู่กันคือตัว process หรือว่าเอาง่ายๆคือ plan แหละ business plan business idea นะต่างๆนะครับ plan ดีไหมแนวคิดของธุรกิจนี่โอ้โหดีไหมชัดเจนไหมว่า logic base มีความเสี่ยงตรงไหนยังไงอะไรแบบเนี้ยนะคือเรื่องของ plan นะครับทีนี้ครับในแง่ของการ ฟิลเตอร์นะการทำของใหม่เนี่ยนะครับเขาบอกว่า จากประสบการณ์แล้วจากผลวิจัยแล้วเนี่ยนะถ้าให้คุณจะต้องเลือกละกันนะครับระหว่างทีม A เนาะที่เป็นทีมที่มีคนเก่ง นะคนแบบโหใช่เลยนะมี passion นะเข้าใจ pain point นี้นะแต่แผน business ออกมาเนี่ยโอ้ไม่เข้าใจเลยไม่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 รู้เลยมันอาจจะไม่โอเคเลยเนี่ยนะครับกับอีกทีมหนึ่งเป็นทีม B นะแผนโคตรดีเลยนะทำแผนมาอย่างยอดเยี่ยมนะครับเข้าใจ business model canvas อะไรก็ว่าไปสมมุตินะฮะแล้วแต่ว่าทีมไม่ ไม่รู้เรื่องหมายถึงว่าไม่เข้าใจ pain point ไม่ ไม่มีความพยายามไม่มี passion นะ ให้คุณเลือกทีม A เสมอครับคือทีมที่ เป็นคนทีมที่มีคนเก่งนะมีโอกาสนะก็จะบอกว่าเสมอก็คงไม่ใช่แต่ว่าอาจจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนทีมที่มีแต่แผนที่ดีแต่คนไม่ได้สอดคล้องกันโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าการที่เราจะต้องเลือกแล้วกันเนาะให้เดิมพันกับกลุ่มที่มีทีมที่ น่าสนใจนะครับมากกว่าที่มีไอเดียเพียงอย่างเดียวด้วยนะครับเพราะว่าคนที่เป็นนักสร้างของใหม่จะรู้ดีครับว่าไอเดียมันเป็นสิ่งที่หาไม่ยากหรอกนะแต่ว่าการทำให้ไอเดียเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งไอเดียนะครับมันในโลกนี้ นะมันจะมีหลายคนที่ทำเรื่องนี้อยู่แน่ๆอ่ามันไม่มีหรอกของที่ใหม่มากๆจนไม่มีคนคิดแบบเดียวกันขึ้นมาแบบ สามสี่ทีมห้าหกทีมอะไรคือมันมีคนคิดแบบเดียวกันอยู่เสมอแหละแต่คนที่คิดมันเป็นใครแล้วมันมี passion มันมี capability ในการทำสิ่งนั้นหรือเปล่านะครับนี่คือข้อที่ห้าครับส่วนถัดมาครับข้อที่หกนะครับ ก็จะพักกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับทุกคนเนาะจริงๆสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับถือว่ามันมันดีมากเลยก็เลยอยากจะแบ่งออกมาเป็นสองตอนอ่านะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเทมจะค้างไว้ที่ข้อที่ห้านะครับแล้วเดี๋ยวตอนถัดไปนะครับเราจะมาพูดคุยกันถึง mindset เนาะในข้อที่หกจนถึงข้อที่เก้านะครับเพื่อที่จะทำให้พวกเราเนี่ยได้เข้าใจว่าการที่เราจะเป็นนักสร้างสิ่งใหม่ที่ดีนะมีวิธีคิดแบบคนที่แบบ มาจากศูนย์กลางนวัตกรรมอย่าง Silicon Valley เนี่ยเขาคิดกันยังไงครับวันนี้ไว้ประมาณนี้ครับทุกคนก่อนจากกันไปนะครับขอฝากหนังสือของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้นะครับเพราะชีวิตง่ายขึ้นเห็นๆถ้าใช้จุดเด่นของ introvert ได้ถูกทางนะครับหาที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปครับไม่ว่าจะเป็น SE-ED Book นายอิน Kinokuniya และ B2S นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบพอดแคสต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้ในทุกๆอาทิตย์นั่นเองนะครับวันนี้ไปประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ